จะได้สวนไหมโอ้โหโดนดักไม่ฟาวด้วยครับลุยเข้ามาเปิดย้อนมาข้ามหลอกยิงไม่โดนซ้ำอีกทีโอ้โหปัดปลายมือเลยครับลูกยิงมูริโล โอ้ยังเซฟไว้ได้ครับทางฝั่งของสลานนท์อนุอิน
โอ้โหเซฟสำคัญของสรานนท์เลยนะครับ โคราชขึ้นเกมมาจังหวะนี้น่ากลัวจริงๆครับ จากฝั่งซ้ายที่ไปปั๊มบอลมาได้นะครับแล้ว เกรกหลอกโอ้โหแต่เดวิสันนี่ไม่น่าหลอกนะครับแต่ยิงน่าจะวืด มาเข้าทางของทาง เดนิสมูเรโลครับโอ้โหยิงไม่ต้องชมปฏิกิริยาของสรานนท์เลยนะครับ
โอ้นึกว่าหลอกนะตอนแรก เอวิสัน
โอ้โหเซฟสำคัญของสรานนท์ครับทำให้ BG ยังไม่เสียประตูแต่โคราชยังได้ลุยต่อครับจากเตะมุมเหมือนเดิม
5 นาทีแรกกลายเป็นนครราชสีมาครับใกล้เคียงกว่าเสาแรกโยนลูกนี้โขกทิ้งออกมาได้ เข้ากลางมา บอลมาที่กิจการแมนครับ เฟเดลเลส รออยู่ออกซ้ายมาที่โนสุดะอีกทีหนึ่ง โนสุดะโยนลูกนี้ชาร์จโอ้โหไม่โดนครับมาน่าเสียดายจริงๆลาเนียลซันตาน่า
โอ้โหผ่านไปหมดเลยนะครับ บอลคอสตรงนี้นี่น่ากลัวมากนะครับ จังหวะขึ้นเกมทางซ้ายของทาง BG โดยทางโนสุดะที่ ไม่มีใครประกบเลยครับโอ้โหยืนโล่งอยู่คนเดียวมีเวลาเยอะเลย ซานตาน่าเองก็ทางด้านของรานิวซานตาน่าเองก็มาคนเดียวด้วยนะครับโอ้โหเกมรับของทางโคราชพลาดแล้วครับ แต่ว่าไม่ถึงครับ ที่เสาแรก
โอ้โหลอยมาแบบ บอลเกรคูล่าแตะได้ดีเดวิสันเล่นต่อได้เลยหลบมา2โอ้โหทีนี้ก็ทางเปิดครับเดวิสันรอทางขวามูริลโล เอาไงเข้าขวาขอยิงเสาแรกยิงออกไปเองครับโอ้โหดูว่าเพื่อนผิดหวังกันหมดเลย
โอ้แต่เกมรุกของ นครราชสีมานี่ขึ้นเกมมามีตัวเลือกเยอะนะครับในกรอบ แต่เพียงว่าเดนิสมูริโรจังหวะนี้ ตัดสินใจที่จะจบเอง จากการตะลุยมาของเดวิสันก่อนนะครับ เกมรับของ BG นี่เอาไม่อยู่แล้ว นี่ครับ แต่พอเลี้ยงมาเข้าเหลี่ยมนี้เนี่ยก็เปิดให้เพื่อนลำบากแล้วนะครับทางด้านของเดนิส ไปหักเข้าขวาจังหวะนี้เนี่ยมุมปิดแล้ว ยังถือว่า เป็นผู้เล่นตัวความหวังของทางนครราชสีมาอยู่นะครับสำหรับเดนิสมูริโล
เลสเสียบอลไปเดวิสัน ติดเครื่องจะลุยขึ้นมาคนเดียวท่ามกลางผู้เล่นบีจี 4-5 คนไปต่อโยกหานิก้าแล้วยิงโอ้โหยิงลูกนี้ ว่าดีว่าตัวที่มันเติมขึ้นมาอย่างเกรคูล่านี่ไม่ถึงนะครับ
สัญชัยมาติวหน่อยครับโค้ชบอย ต้องเชื่อนะครับเพราะว่านี่อดีตแบ็กซ้าย สุภชัยคมศรีอดีตแบ็กซ้าย ส่วนคนนี้นี่ อยู่ในสนามด้วยครับแต่ไม่มีชื่อในมานั่งสำรอง
<laughs> ก่อนครับฝากไว้ที่สัญชัย โดนตามบีบโอ้โดนแย่งไปเลยครับเอาครับ เข้ากลางมาลูกนี้เก็บบอลได้ยังไงสมเกียรติยิงโอ้โหนึกว่าหายแล้วครับ <laughs> โอ้โหสมเกียรติคุณมีกับลูกนี้ครับเกือบสามเหลี่ยม
จากการผิดพลาดไปเสียบอลของทาง BG นะครับ สัญชัยไปโดนฉกบอลมาได้ โอ้แล้วสมเกียรติดึงเข้าขวาแล้วลูกยิงไกลของเขานี่ก็ทีเด็ดอยู่แล้วนะครับ ดึงหลอกกฤษดากาแมนแล้วยิงด้วยขวาโอ้โหบอลมันโค้งหลุดกรอบไปนิดเดียวนะครับ นี่ครับมุมนี้นี่เห็นเลยโอ้โหบอลมันเฉี่ยวสามเหลี่ยมไปนิดเดียวนะครับจังหวะวางเท้ายิงตรงนี้ของสมเกียรติ ในสนาม เฮไปแล้วครับเกิดอะไรขึ้น
เอาครับคืนย้อนมา ยิงไม่ถนัดเท่าไหร่ครับเฟเดียวาเลส โดนบล็อกแล้วจะโดนสวนอีกแล้วครับหาครับ บอลให้มาโอ้โหไทยถูกคนด้วยเกคูล่าครับจี้เลยเกคูล่าจังหวะไปกับบอล บาลินี่ยืนดักไว้คูล่าไปแล้วยิงลูกนี้อ้าวไปปัดอย่างนี้เสร็จเปล่าโอ้โหดีว่าตามบล็อกไม่ทันครับ มาเดนิสบูริโลซ้ำแต่ว่าสดานนท์ครับยังเซฟไว้ได้
โอ้โหแล้ว เหมือนจะเจ็บด้วยนะครับเดนิสมูเรโล โอ้โหโอกาสทองเลยครับของนครราชสีมา สลานนท์นี่ปัดมาเข้าทางแล้วนะครับแต่ก็ยังถือว่าแก้ตัวได้สำเร็จครับกับการเซฟสำคัญอย่างวันนี้ เดนิสนี่ข้อมือซ้ายครับเดี๋ยวดูว่ามีปะทะหรือเปล่านะครับโอ้แต่ว่า ช่วย BG ไว้ได้อีกแล้วครับสลานนท์อนุอิน
โอ้เขาก็พลาดเองแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับ จากจังหวะเกรกตรงนี้ครับที่ดวลกับบอรินี่มุมเหมือนจะไม่มีแล้วนะครับแต่ก็ก้มยิงตรงนี้ปัดแล้วหลุดมาโอ้โห เซฟสำคัญสุดๆเลยครับกับ double save ตรงนี้ครับของทางสรานนท์ ส่วนเดนนิสนี่น่าจะเป็นจังหวะลงพื้นมากกว่านะครับ นี่ครับจังหวะตรงนี้ไม่ได้ปะทะกับทางสรานนท์เนี่ยครับ ที่ลอยตัวแล้วก็ ลงพื้นอาจจะมี จังหวะที่ใช้ มือลงก่อนตรงนี้เลยครับ โอ้โหโอกาสทองของโคราชก็หลุดลอยไปครับ
สุวิทย์ เบาไปครับโอ้โหเดี๋ยวว่าไปจิ้มลูกนี้ผู้ตัดสินว่ายังไง โอ้โหวัชริน ตัวสุดท้ายด้วยหรือเปล่า แต่เหลืองที่โชคดีมากนะครับ
เบื้องต้นผู้ตัดสิน พดุงเกียรติให้แค่เหลืองครับ ฟาวเนี่ยฟาวแน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารานิวนี่ถึงบอลก่อน คราวนี้ก็ต้องไปดูเรื่องของความน่าจะเป็นจาก ข้อมูลของทีม VAR เหมือนกันนะครับการวิ่งของรานิวซันตาน่าเนี่ยนะครับ นะทิศทางบอลด้วยนะครับที่มันพุ่งไปเนี่ย
ณจุดเกิดเหตุเนี่ยมันคือผู้เล่นมันคือจังหวะสุดท้ายนะครับเนี่ยถ้าดูเหลื่อมล้ำตรงนั้นเนี่ย
ครับ ใช่ ที่ BG Stadium นี่จอใหญ่เลยนะครับแฟนๆ
เฮได้เลย
ทั้งหมดเนี่ยเห็นเหตุการณ์หมดครับไม่ต้องห่วงก็
เห็นหมด
สุดแต่คนที่จะตัดสินคือผู้ตัดสินคนเดียวครับ
แต่คนที่ไม่อยากเห็นนี่คือคนนั่งครับธีรศักดิ์โพสเนี่ย
เนี่ยนะครับคือน่าจะดูเรื่องทิศทางครับมุมภาพที่เราเห็นกันตรงนี้ว่าฟุตบอลที่รานิวกำลังจะแตะไปเนี่ยมัน มีโอกาสที่จะไปสู่ การเข้าทำประตูมากน้อยแค่ไหนนะครับเอาแต่ดูแป๊บเดียวแล้วผู้ตัดสิน ใช้เวลาไม่นานเลยครับมุมเดียวซะด้วยซ้ำนะเนี่ย โอ้โห
ถ้าควักก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ยังไม่จบครึ่งแรกเลยครับ ไปหลบอยู่ไหนครับวัชรินทร์ <laughs> โอ้เรื่องใหญ่ครับ โอ้แกเดินไปไหนแล้วผู้สิน คือโดนผู้เล่นโคราชต้อนอยู่ครับผู้สิน
ไม่ใช่ลีลีข้าวสารนะหนูข้าวเป็นงูกินหางเลยลีข้าวสารเลย้
โอ ไม่รอดครับแดงตรงครับ37นาทีครับนครราชสีมาเหลือผู้เล่น10คนครับ วัชรินทร์เนื้อมาแก้วโดนใบแดงไล่ออกจากสนามครับ โอ้โห โคโจเสียเซนเตอร์อีกแล้ว เกมที่แล้วนี่ก็จุดเปลี่ยนสำคัญแล้วอย่างที่เรียนไปครับ การเล่นในบ้านเจอเชียงราย
วลินทร์อีกทีหนึ่ง ลสดะ จับลูกนี้ยิงลูกโหสุดๆเลยครับแลเดียวซันตาน่า
โอ้โหบทจะได้ก็ได้แบบดื้อๆเลยครับโอ้ทั้งที่ก่อนหน้านี้นี่พยายามอยู่นานครับ สุดท้ายครับรานิวซานตาน่าครับ เบิกประตูที่10ของเขาในลีกซีซั่นนี้ได้สำเร็จแล้ว จริงเหมือนพละกำลังของโคราช หมดเหมือนกันนะครับเพราะว่าโหเล่นเกมรับแล้วก็ โดนขึงอยู่ฝั่งเดียว พยายามที่จะเดินหน้าเพื่อเล่นเกมรุกก็ยังห่างไกลกับการเข้าไปสู่กรอบเขตโทษ BG ครับ แต่ BG ที่เซตกันอยู่ตรงนี้ครับโอ้บอลมาหน้ากรอบแล้วโอ้โหก่อนหน้านี้ก็พยายามลักษณะนี้มานานมากนะครับ บทมันจะตุงตะข่ายมันก็เข้าไปง่ายๆแบบนี้เหมือนกันเลยครับโอ้โหเพราะเกมรับเนี่ยมัน ยืนห่างทาง รานิวนะครับ โอ้แล้วได้วางเท้ายิงตรงหน้ากรอบแบบนี้ ไม่เหลือแล้วครับ1-0ครับ BG ที่พยายามอยู่นานนะครับ ได้ประตูแล้วครับ
ฉีกมาตรงนี้ ยังดักไว้ได้ดีครับ ทางงานของนิก้า ดูเกกูล่าขยันนะครับตามไปบีบแล้วนี่เลยครับกูล่ายังเอาตัวรอดมาได้โอ้โห โดนจิ้มกูล่าบอกเจ็บขอนอนก่อน โดนเดนิสบูริโลนะครับที่จิ้มเข้ามา
เรียกทีมแพทย์มาแล้วครับ เปลี่ยนครบแล้วนะครับ BG จังหวะเล่นหน้าประตูนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ โดนปุ่มของเดนิสเข้าไป ดีว่ายังตามไปตัดได้ครับ แต่เดนิสนี่ก็เข้าบอลเสี่ยงเหมือนกันนะครับมีเหลืองติดตัวอยู่นะครับเดนิส เข้าบอลนี่อาจจะ ต้อง ไปดูว่าจะมีสัญญาณจาก VR หรือเปล่านะครับโค้ชโจพยายามจะปลุกลูกทีมนะครับ ตามแค่ประตูเดียว ส่วน BG เองนี่ก็ จากการเปลี่ยนตัวนี่ก็เหมือนจะเอาชัวร์แล้วเหมือนกันนะครับกับการแพ็กเกมรับให้แน่น นักเตะจอร์เจียนะครับ นิก้าซันโดคาเซ่นะครับ
มันจะเหลือ9เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
คู่ไหนยิงเยอะไม่รู้แต่คู่นี้แดง2 มาครับ
แดงเยอะ
แดงที่2ครับโอ้โห แล้วเมื่อตัวรุกคนสำคัญโดนไล่ออกไปคนหนึ่งครับ เดนิสมูเรโลครับโดนใบแดงไล่ออกจากสนามครับ คือก็จะต้องไปคิดถึงเกมที่เหลืออยู่ด้วยนะครับกับผลกระทบตรงนี้กับการที่จะมีตัวผู้เล่นติดโทษแบน อย่างวัชรินทร์นี่ยังถือว่ามีตัวเลือกนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แต่เดนิสมูเรโลครับดาวซันโวของทีม กำลังจะโดนแบนด้วยครับ